นี่ทุกคนจะเป็นแม่บ้านนะครับสามีแบบไหน ที่ให้เมียต่ออาหาร หนึ่งกินน้ำต้ม
ครับ
สองยาบา
ครับ
หรือว่า มายัน
ครับ
อ๋อตรงนี้มาบอกตอบที่เลยครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะดุ อ่านี่นะไฟยิงเหน่แล้วนะพี่น้องยิงเราทำบังสักทีเลยนะนะ พอพี่น้องยิงเรานั่งอยู่นานอีตัวใดของจานเนี่ยบ่มตกมั่งล่ะอืม ครับพี่น้องครับนะเรื่องการโตอันนี่ไม่ว่าจะเป็นสามีไม่ว่าจะเป็นผู้นำเนาะอาติอุลลอฮ์วะติรอซูลวะอุลิลอัมริมิงกุมนี่หรือการโตอัตโตสามีก็ตามแต่ ไม่ได้คำนึงถึง ตัวบุคคล แต่คำนึงถึงสิ่งที่เขาใช้ มันต้มน้ำต้มกินอยู่กับพรือละพี่น้องมันรู้เลยว่ามันนั่นเออมันสมมติว่ามันยอมรับเลยมันว่าเออนรกชั้นรู้แล้วนะผมรู้แล้วตุ้มตุกนรกก็ดีแต่เวลาถึงมายังชาเมียนมายังดีเดโดพี่น้องอ่าเนี่ย ไปตานามายังไปตานุมัสยิดและต้นละมาจานอยู่เรื่องนี้แหละอ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นคำนึงถึงสิ่งที่เขาใช้พี่น้องถ้าหากสิ่งใดที่เขาใช้นี้ สอดคล้อง ตรงกับหลักการศาสนาไอ้นี่วาญิบจะต้องโตอัดต้องทำทำ ถึงแม้ว่าเขาจะต้มถมคดีพี่น้องนะค้ายาบาอยู่ก็ดีนะ ทำสิ่งที่ผิดมะซียัตก็ดี แต่เรื่องการที่ภรรยาต้องโตอัดต่อสามีก็วาญิบจำเป็นจะต้องโตอัดซึ่งท่านนบีบอกว่าลาโตอัตตะลิมัคลูกินฟีมะซียะติลละโอกามากอน ไม่มีการต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องที่เป็นมุซียัตต่ออัลลอฮฺพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าไม่ผิดต่อหลักการศาสนาวาญิบจำเป็นจะต้องต่ออัต จนกระทั่งพี่น้องครับ ในหนังสือในหนังสือบอกนี้พี่น้องถ้าจำไม่ผิดในฟาริดอพี่น้องลองเล่ ชายหญิงทำการซีนา ผู้ชายผู้หญิงทำการซีนานั้นพี่น้องครับวาญิบบนผู้ชายที่อีซีนานั้นต้องบอกคนหญิงว่าเฮ้ยไม่ได้นะบาปนั้นซีนา ต้องห้ามเลยพี่น้องทางทางที่มันที่ซีนานี่ วาญิบจะต้องบอกเลยนะถึงขั้นนั้นเพราะฉะนั้นไอเรื่องบาปบุญอัมรุมบิลมะรูฟวะนะฮยุนอานิลมุงกัรอันนี้หนึ่ง ส่วนไอ้เจ้าตัวมันทำผิดไอ้นี่หนึ่ง ต่างหาก นะเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่สามีชายพี่น้องครับ ถ้าไม่ขัดต่อหลักศาสนาก็จำเป็นวาญิบเราจะต้องต่ออัน แต่นี่น่าจะไม่ใช่เป็นประเด็นผมคิดว่า อาจจะเป็นมุมที่ว่าเหลือหุ้งข้าวมันกินได้ไหมล่ะ เออตรงนี้นะจะมากว่านะพี่น้อง แล้วบอกมัน เออมันต้มน้ำต้มมันขายยาบ้าสมัยยังกะไม้เราหุงข้าวให้มันกินนี่พี่น้องอีมันจีบาปมานี่ตรงนี้พี่น้องนี่ก็ไฟใจอยู่เหมือนกันเนาะ หุงไปแล้วพี่น้องแต่หน้าที่ของพี่น้องผู้หญิงนั้นน่าหุงให้กินเร็วอย่าหุงให้กินเฉยๆพี่น้อง วาญิบบนเราภรรยาจะต้อง อัมรุมบิลมะรูฟวะนะฮยุลอานิลมุงการต้องเตือนสามีของเราด้วย นะบางเออนะ ปันนันปันนีเล่เกได้ล้านเลยลาเด้ต้นจุดจะตะนะหรือล้านเกได้เล่นเลยลาเด้ เราภรรยาต้องใช้เทคนิคต้องใช้วิธีการในการโน้มน้าวในการที่จะห้ามปรามเพื่อให้เราปล่อยจากการสอบสวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ แต่ถ้าเราไม่เตือนเลยเราไม่พูดเลยถ้ากับเราอยู่ในกรอบของทางการสนับสนุน เนาะแต่ถ้าเล้งไม่ได้พี่น้องว่าโอ้ถ้าเล้งมันเลวนี่นะไม่รู้ว่า <laughs> เออไม่รู้ลูกควันว่ามีปลานาว่าปันลมลอยนะกะใจของพี่น้องนะขั้นสุดท้ายนะอัดอาฟุลอีมานจิตใจกะปฏิเสธเนาะวัลลอฮุอาลัม